ขับรถมาข้างทาง ขับรถผ่านเด้อจ้ะทางรถ ขับรถผ่านมาก็เห็นเต็มเลยจ้ะเบิ่ง เต็มเลยเห็ด เห็ดเห็ดเต็มเลยพี่น้อง ดอกใหญ่พร้อมแหม ลมก็ลมเด้อมื้อนี้ แต่เห็นเห็ดข้างทาง จอดกระทันหันบอกให้แฟนจอดกระทันหันเบิ่งเด้อจ้ะ โอ้ยลมก็ลมลมแฮงอีหลีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หลายคักพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆมีแต่ดอกใหญ่ๆ ขี่รถผ่านทางมาพอดีแนมเห็นข้างทางเด้อจ้ะ แต่ดอกใหญ่ๆ ลม เบิ่งเด้อจ้ะนี่ จอดข้างทางรถขา รถ ผ่านไปมาแนมเห็นพอดี โอ้ยตกไปพุ่นแล้ว